สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็มาพบกับ My Name is พงศธรอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดอยู่สัก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่อง ของผมอยากจะอวยพรให้แก่ทุกคนนะฮะที่ยัง เรียนอยู่แล้วจะสอบนะฮะ ขอให้ทุกคนสอบได้นะฮะ ตอนนี้ของผมเนี่ยสอบไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ ขอฝากให้ทุกคน ทำข้อสอบได้ทุกคนนะฮะ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ก็อยากจะมาพูดแค่นี้นะครับ แต่ ยังไม่จบครับ พอดีว่าผม อยากจะฝากผลงานของเพื่อนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมที่เคารพครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับ ใครเคยดูดุจตะวันดังภูผา กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ นี่บันทึกเทปนะฮะ ยังไม่ใช่อัปโหลดจริงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าขอให้กลับไปดูตอนวันที่ 4 ธันวาคมครับ part 2 แล้วก็ part 3 ใน Bugaboo TV ซึ่งผมจะให้ลิงก์ ข้างล่างนี้ครับ กดเลยครับ ให้ลิงก์ข้างล่างไปแล้วนะฮะ จะมีตัวละครตัวหนึ่งคือเป็นนักฆ่าเนี่ย นั่นผมอยากจะบอกว่าเธอกำลังจะกลับมาเล่นละครแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะฮะ แต่ ผมขอฝากผลงานของเพื่อนผมนะฮะ ซึ่ง เป็นรุ่นพี่ของผมนะฮะ ไม่ได้ ผมรู้จักกันทาง Facebook นั่นแหละฮะ ชื่อว่านันนี่นะฮะ สำหรับใครที่สงสัยว่ามันคือเรื่องอะไร ผมอยากจะบอกว่า เรื่องรักนี้เพื่อเธอทาง Modern Nine TV นะฮะ อย่างเร็วที่สุดเนี่ย น่าจะประมาณวันที่ 1 มีนาคมคือ วันศุกร์นี้แล้วครับ อย่างเร็วนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าฉายวันศุกร์นี้ขึ้นมาจริงๆ เดี๋ยวผมก็จะ ดูไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะฮะ คุณจะได้เห็นว่าผม ชม จริงๆนะฮะ ก็ อาจจะมีการรีวิวเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแน่ๆฮะ แต่ไม่ได้รีวิวแบบแรงนะฮะ ก็ขอฝาก ผลงานของเพื่อน อุ๊ย ต้องเรียกว่ารุ่นพี่ของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมที่เคารพด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้า อยาก Subscribe ข้างล่างนี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ